สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเลนาโช่นะทุกคน อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ วัตถุดิบเราก็หาได้ง่ายๆทั่วไปเลยนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อเนาะ ส่วนผัก ใครที่ชอบกินผักสลัดแบบไหนอยากเพิ่มอะไรก็คือเพิ่มได้ค่ะ ไม่มีตายตัวเพราะเราทำกินเองเนาะอันเนี้ย เราก็ตัดตัดเลนะคะ ให้ได้ครึ่งซองนะ ให้มันเห็นตัวขนมตรงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องลงไป ใส่ไก่ อันนี้ใส่ไก่ ใส่แครอท ใส่ผักสลัด ก็ใส่ทุกอย่างค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้ ใส่หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศ ใส่แตงกวานะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ซอสกันค่ะ ก็ใส่ซอสไปเลย อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดครีมนะคะ อร่อยมาก นุกว่าใช้น้ำสลัดครีมดีกว่าตัวมายองเนส เพราะว่าอันนี้มันอร่อยเข้มข้นกลมกล่อม ค่ะ แล้วก็เป็นซอสชีสนะคะ ใส่ซอสชีสลงไป เพื่อความนัวเข้มข้น หรือใครจะใส่ซอสพริกเพิ่มก็ได้นะคะ พอดีว่าเด็กๆที่บ้านเขาไม่ทานซอสชีส เอยซอสพริกกัน จากนั้นก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวก็จะช่วยตัดเลี่ยนได้ดีนะคะ อร่อยมากทุกคนลองไปทำกินดูนะ ง่ายที่สุดจริงๆ